ปีพศแรกเลยอะที่จะมีทาสรุ่นแรกพ้นจากการเป็นทาสคือปีพศอะไรตอบครู2432ทันปะครับ แต่พระองค์ใช้วิธีการลดค่าตัวลงเรื่อยๆนะพระองค์ใช้วิธีการลดค่าตัวลงเรื่อยๆโอเค นี่ปีแรก แล้วไล่เรื่อยไปลูกจนถึงปีพศ2448เด็กๆครูเน้นปีนี้ รัชกาลที่5ออกกฎหมายมาอีกฉบับหนึ่งชื่อว่าพรบทาส ไม่ว่าจะเป็นทาสเกิดในยุคไหนรุ่นไหนก็ตามพ้นจากการเป็นทาสทั้งหมดตอบครูแกงส้มการเลิกทาสในสมัยร.5 เป็นแบบเร่งรีบหรือค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเป็นค่อยไปโอเคไหมครับอันนี้เข้าใจที่ครูแกงส้มสอนเรื่องการเลิกทาสหรือยังโอเคนะครูแกงส้มผ่านนะครับ พอผ่านแบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวนักเรียนดูนิดนึง2448เนี่ยอีกครั้งทำเป็น รัตนโกสินทร์ศกเด็กจำได้ไหมต้องลบด้วยเลขอะไรตอบครู ทำเป็นรัตนโกสินทร์ศกต้องลบด้วยเลขอะไรตอบครูจำได้ไหม2 3 2 4ครูไม่ได้สอนเรื่องการลบเลขศักราชเนาะแต่ว่านี้คุณครูแกงส้มบอกเลยเนาะอ่ะลบสิครับได้เท่าไหร่ตอบครู124เพราะฉะนั้นพรบทาสรศ124เป็นการบ่งบอกว่าบ้านเราเนี่ยหมดจากการเป็นทาสแล้ว โอเคไหมครับเคลียร์นะผ่าน